ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว
เรียบร้อย
ปรบมือหางลั่น ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบอีกห้าที แล้วทีนี้นั่งตัวตรง อ่า เยี่ยมมากนะคะ เรากำลังจะเริ่มการถ่ายทอดสดเดินแบบแฟชั่นโชว์ชุดรีไซเคิลนะคะ
ครับ music music พร้อมไหมครับ
เริ่มต้นด้วยน้องอนุบาลนะคะ เอามาเล
พร้อมแล้วนะครับระดับชั้นอนุบาลนะครับ
ย ปรบมือด้วยลูก เอาเอาใหม่ เอาใหม่แป๊บนึงลูก อ่า bye bye ด้วย สวยมากนะคะวันนี้
ชั้นอนุบาลสองนะครับ
อัศวินกับนางฟ้านะคะวันนี้
bye bye ใส่กล้องหน่อย bye bye ใส่กล้อง
ยิ้มด้วยบ๊ายบา
bye bye ใส่กล้องเออ
ย เอามาทางนี้เลยลูก อนุบาลสามมาแล้ว อันนี้ปหนึ่งค่ะปหนึ่ง
ปหนึ่งนะครับขออภัยนะครับปหนึ่งเด็กหญิงสิริวัลเรืองกิจเจนจบนะครับแล้วก็เด็กหญิงเขมิกาเจริญสิริครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับเดินโชว์ชุดรีไซเคิล
เอาขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ มาตรงนี้เลยลูก มา bye bye ตรงนี้ก่อน ลำดับต่อไปนะคะปสองค่ะ เด็กหญิงกาลยากรศรีภักดีนะคะ และเด็กหญิงพัทธิดาอินตยศค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ต่อไปนะครับระดับชั้น
เอามา มายืนตรงนี้เลยลูก
ครับระดับชั้นป สาม นะครับเด็กหญิงกัลยาปัญญาสาและเด็กชายธารศักดิ์เพชรนิน ไปตัวแทนชั้นป สาม เอาป สาม ขอเสียงหน่อย
เอาค่อยๆมาช้าๆลูกมาช้าๆ เออ
เออ
ส่งยิ้มหวานๆ
โอเคหยุดหยุดหยุดตรงนั้นแหละ
โอ้โหป สี่ ปีนี้จัดเต็ม พร้อมแล้วป สี่ ครับเด็กชายศิรายุทธฟั่นเกลือเด็กหญิงการธีราพิมพิสาภาพคมเด็กหญิงรัติการปัญญาสารและเด็กหญิงอาริสาหงจิตห้าครับ
โอ้โห
จัดเต็มจริงๆครับป สี่ ปีนี้สวยมาก
ขบวนเจ้าหญิงนะคะ สวยมาก ออกมาจากดิสนีย์เลยค่ะวันนี้ ต่อไปนะคะป ห้า ค่ะ เด็กชายอริทัศน์เมืองน้อยนะคะ และเด็กหญิง ปวีธิดาบัวเทพค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ โอ้โห มีแจกลูกอมแจก เออแจกด้วยนะคะ
เอาได้แล้วกลับที่เดิมครับกลับที่เดิม
อ่าตอนนี้กลับที่เดิมเลยนะคะ
เอาไม่โยนนะครับกลับที่เดิม
ต่อไปนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ เด็กชายกลวัฒน์มีชัย และเด็กหญิงพรสุชาดาสิริค่ะ
ต่อไประดับมัธยมครับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับเด็กหญิงวารินคำใสเด็กหญิงจิตตาอินตยศเด็กหญิงมนทิตาปัญญาสารครับ
ลำดับต่อไปนะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ เด็กหญิงขวัญชนกปั้นเครือค่ะ อ่ะโบกมือให้พี่เขาหน่อยลูก และสุดท้ายค่ะ
สุดท้าย พี่ใหญ่ของเราครับชุดอะไรนะ
ชุดนางฟ้าค่ะมีปีกด้วยวิกตอเรียซิเคร็ตนะคะ
นางฟ้า โอ้โหสวยมากครับปีนี้
ค่ะ
ครับ
ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ นายวัชรพลถาวรพัฒน์ค่ะ จัดเต็มมากนะคะ พี่บิวของเรานะคะ โอ้โห คุณแนทเห็นแล้วอยากใส่บ้าง ไม่รู้ว่าจะบินขึ้นไหมเนาะ เดี๋ยวให้พี่เก่งถ่ายรูปรวมก่อนนะคะ
คุณแนทครับเดี๋ยวให้เดินมาเป็นแถวแล้วก็วนไปอีกรอบหนึ่งครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะกำลังจับกล้องอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเป็นแถวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดินกลับมา โอเคค่ะ อ่า ให้พี่เดินนำก่อนดีกว่าพี่ อ่าโบกมือบ๊ายบายยิ้มด้วยลูกนะคะพี่บิวเดินเลิศมากวันนี้นางแบบเข้าสิงของจริงนะคะ ยิ้มให้กล้องด้วยลูกตอนนี้กำลังไลฟ์สดถ่ายทอดสดลูกบ๊ายบายด้วย อ่ะกวินยิ้มให้กล้องหน่อยลูกอนุบาลยิ้มให้กล้องตรงนี้หน่อยอุ้มอิม